สวัสดีครับ ผมตูนนะครับจาก bodyslam ครับผม วันนี้อยู่ในกองถ่าย Mitsubishi Triton แรงจัดปึกจริงทุกเส้นทางครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้มาถ่ายโฆษณาตัวใหม่ของ Mitsubishi Triton นะครับบรรยากาศก็ผมว่าสนุกกว่าหลาย ๆ โฆษณาที่ได้เคยถ่ายกับ Mitsubishi Triton นะครับก็มีพี่ ๆ น้อง ๆ คลับ Mitsubishi Triton มาร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงด้วยนะครับแล้วก็พารถของตัวเองมาเข้าฉากด้วยก็รู้สึกสนุกดีครับวันนี้ครับ ครั้งแรกที่ได้เห็น Mitsubishi Triton บนท้องถนนรู้สึกว่าชอบในรูปทรงแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งดูสะดุดตามากตั้งแต่แรกเห็นนะครับ แต่ว่าพอได้สัมผัสมันได้ลองขับมันจริงๆ แล้วรู้สึกยิ่งชอบมันด้วยสมรรถนะของมันด้วยครับผม ในเรื่องของภายในนะครับอุปกรณ์ความบันเทิงต่างๆอำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งมัน ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะตอบสนองกับชีวิตประจำวันของผมนะครับ มันมีทั้งจอ DVD ให้เราได้เพลิดเพลินเวลาที่เราขับไปไกลๆ เวลาที่มีครอบครัวนั่งไปด้วย แล้วเขาก็จะได้ดู DVD ไปด้วยหรือแม้กระทั่งระบบพวงมาลัยต่างๆ มันรองรับกับวิถีชีวิตของเราที่เราได้ใช้จริงๆนะครับผม
วันนี้ต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่ได้รับเชิญจากทีมงานถ่ายทำให้มาร่วมถ่ายทำโฆษณารถ Mitsubishi Triton กับคุณตูน บอดี้สแลมนะฮะต้องถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมนะฮะที่ได้มามีโอกาสมาร่วมในครั้งนี้ รถคันนี้ผมซื้อมาเมื่อประมาณปี 2548 ต้องถือว่าเป็นรถน่าจะรถคันที่ 7 หรือที่ 8 ของมิตซู รถมิตซูเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีเลิศในการ ขับเคลื่อนนะในการเกาะถนน ในการฝ่าไปในพื้นที่ที่ทุรกันดารนอกจากสมรรถนะที่เป็นเลิศของเขาแล้วเนี่ยสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือในเรื่องของดีไซน์ เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะล้ำสมัย แล้วในเรื่องหลักของอากาศพลศาสตร์เนี่ยเขาเน้นทางนี้ มาก นะจึงทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราได้เลือกรถที่ดีที่สุดสำหรับเราและครอบครัวด้วย
อยากจะฝากโฆษณาตัวใหม่ของ Triton นะครับ จะมีพี่ๆน้องๆ Triton ทั่วประเทศนะครับมา ร่วมแสดงด้วยก็ อยากให้ พี่ๆเพื่อนๆของใครก็ตามนะครับที่อยู่ในโฆษณาตัวนี้ลองจับตาดูดีๆว่าเพื่อนเราพี่เราคุณพ่อเราจะอยู่ในฉากตรงไหนบ้างอะไรยังไงก็น่าสนุกดีครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ Triton ตัวใหม่ครับผม